เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบปีที่ 119 นายประพิษจันมา อธิบดีกรมชลประทาน นำทีมผู้บริหาร ดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน และนายเฉลิมเกียรติคงวิเชียรริวัฒน์ รองอธิบดีกรมชลประทาน ร่วมเปิดงานนิทรรศการแบบ 360 องศา ภายใต้ชื่องาน RID ทีมสานพลังน้ำเป็นหนึ่งเพื่อทุกคน พร้อมให้ได้ชมกันตั้งแต่วันนี้ ซึ่งเป็นการนำเสนอผลงานและนวัตกรรมงานชลประทาน เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำและบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน
เราเริ่มคิด นะครับถึงวันสถาปนากรมชลประทาน ที่กำลังจะเข้าสู่ปีที่119นะครับเราจะจัดแบบในที่นะครับ on ground นะครับแต่เนื่องจากว่าปีนี้ได้เกิดสถานการณ์ แพร่ระบาดของโควิด -19 อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็มี การ ปรับปรุงนะครับการจัดนิทรรศการก็เหมือนกับปีที่แล้วนะครับถือว่าปีนี้เป็นปีที่2นะครับเพราะฉะนั้นจากจะเห็นว่าใน118 ปีนะครับ ผลงานกรมชลประทานเนี่ยมีค่อนข้างมากมายนะครับไม่ว่า เราสามารถพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยได้ถึงประมาณ 82,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับในขณะเดียวกันเราก็สามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานนะครับประมาณ 34 ล้านไร่เศษนะครับเพราะฉะนั้นจากวันนี้ต่อไปนะครับตั้งแต่ปี 119 เป็นต้นไป เราก็มีความมุ่งมั่นนะครับทุ่มเทกับการพัฒนาแหล่งน้ำ นะครับ โดยใช้คำว่า RID Team นะครับเมื่อสักครู่ที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับมาเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับที่เราดำเนินการตามยุทธศาสตร์ของกรมนะครับตามวิสัยทัศน์ที่เรานำมา3ประเด็นนะครับในตัวขับเคลื่อนก็คือองค์กรอัจฉริยะ ที่สร้างความมั่นคงด้านน้ำนะครับแล้วก็เพิ่มคุณค่าบริการนะครับ เราตั้งเป้านะครับว่าในภายในปี 2580 เนี่ยเราจะมี แหล่งน้ำเก็บกักที่เพิ่มขึ้นนะครับประมาณ 13,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับในขณะที่เราจะเพิ่มพื้นที่ชลประทานอีกประมาณ 17-18 ล้านไร่ นะครับในขณะเดียวกันก็มีการป้องกันและบรรเทาภัยทางน้ำนี่คือ ความมุ่งมั่นที่เราจะเดินหน้าต่อนะครับโดยใช้ RID Team
สำหรับการจัดงานนิทรรศการในรูปแบบออนไลน์ครั้งนี้กลับมาแบบยิ่งใหญ่กว่าเดิม กับการออกแบบเว็บไซต์ที่ล้ำสมัยเสมือนจริงมากขึ้น เพื่อนำเสนอองค์กรออกมาให้ผู้ชมได้เห็น ผ่าน2โซนหลัก ได้แก่โซนที่ 1 Grand Pavilion ร้อยเรียงเรื่องราวแห่งสายน้ำ ผ่านนิทรรศการเสมือนจริง 360 องศา ภายใต้แนวคิดสนุกไปกับนวัตกรรมแห่งสายน้ำ และโซนที่ 2 นิทรรศการ RID in Wonderland พบกับความก้าวหน้าการขับเคลื่อนงานชลประทานผ่าน 5 สายงานหลัก และกระบวนการงานด้านการชลประทานที่น่าสนใจจาก 21 หน่วยงาน ส่วนกลางและสำนักงานชลประทานทั้ง 17 แห่งทั่วประเทศ ผ่านนิทรรศการคลิปวิดีโอ ร่วมกิจกรรมรับของรางวัลต่างๆ มากมายภายในบูธ
ว่าความคาดหวังของเราก็อยากว่าผลงานเรามาตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นต้นมานะครับ ถึงปีที่ 118 เนี่ย ก็อยากจะให้ ประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ ได้เข้าใจนะครับ ได้ รับรู้รับทราบว่าภารกิจของกรมชลประทานเนี่ยในการ พัฒนาแหล่งน้ำให้ได้มาซึ่งน้ำต้นทุนนะครับ มันจะมีกระบวนการอย่างไรบ้างนะครับ ในขณะที่เรามีน้ำต้นทุนแล้วเนี่ยเราบริหารจัดการจัดสรรอย่างไงให้ทั่วถึงและเป็นธรรมนะครับ ได้ ให้ทุกภาคส่วนนะครับ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ และก็มีความสุข ผมอยากจะให้ ทุกท่านนะครับ ทุกภาคส่วนเนี่ย ได้เทียบเคียงนะครับ ว่าการใช้ชีวิตประจำวันวิถีชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ย อย่างที่ผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่ว่า แม้กระทั่งเรากินข้าวมันไก่นะครับ อร่อยอร่อยเนี่ยให้นึกถึงว่าเอ๊ะนี่ชลประทานไปทำน้ำต้นทุนมานะครับ เรากินไอศครีมอร่อยอร่อยที่มีกะทิมันๆเนี่ย น้ำที่ได้มาจากเขื่อนนะ อย่างนี้ก็อยากจะให้ว่าวิถีชีวิตของพวกเรานะครับ กับชลประทานเนี่ยเป็นความผูกพันนะครับ เป็น partner เป็นเขาเรียกอะไรคู่ขานะครับ อย่างเช่นกรมชลประทานกับเกษตรกรเนี่ยแยกกันไม่ออกครับ อยากจะให้เข้าใจว่าคนชลประทาน มุ่งมั่นที่จะทำภารกิจเพื่อคนไทยทุกคนนะครับ ทุกภาคส่วนครับ
ทั้งนี้ยังขอเชิญชวนมาเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์กรมชลประทาน ร่วมอวยพรวันเกิด ชมนิทรรศการเสมือนจริง และร่วมบริจาคสมทบทุนให้กับศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน รวมทั้งกิจกรรมให้ร่วมเล่นเกมพร้อมลุ้นรับของรางวัลอีกมากมายตลอดทั้ง 3 วัน รวมกว่า 13,000 ชิ้น ผ่านทางเว็บไซต์ 119 ปีกรมชลประทานได้ตั้งแต่วันนี้ และยังชมย้อนหลังได้ตลอดอีกด้วย